วันนี้นะคะ เวลาที่เราเริ่มทำอะไรใหม่ๆนะคะ มันเป็นเรื่องปกติเลยที่เราจะเจอแรงต้านนะคะ แรงต้านนั้นนะ อาจจะเกิดขึ้นจากตัวเราหรือว่าอาจจะเกิดขึ้นจากสิ่งแวดล้อมก็ก็ได้แล้วแต่นะคะ เหตุการณ์สถานการณ์ผู้คนหรือความรู้สึกในใน ข้างในของเราอะมันจะบอกให้เรารู้ว่าเฮ้ยขณะนี้เรากำลังเจอบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งไม่ได้แบบเรียบหรือว่าเป็นอะไรที่ปกติเบาสบายเหมือนกับ ในทุกๆวัน แต่นั่นเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ ที่บอกให้รู้ว่า อ๋อ วันนี้เรากำลังก้าวขาสู่นะคะ อ่า อีกช่วงหนึ่งคือช่วงใหม่ของชีวิตนะ มีการพัฒนาตัวเราเองให้ก้าวขึ้นไปสู่โอกาสใหม่ๆ หรือการที่เรานะคะจะได้มีอ่าชีวิตหรือ อ่าความเป็นอยู่ในในแบบรูปแบบใหม่ๆที่เราไม่เคยทำมาก่อนเลย เป็นเรื่องปกติที่เราจะต้องเจอนะคะ เมื่อเราได้เริ่มเปลี่ยนแปลงอะไร หรือเราตัดสินใจที่จะลงมือทำอ่าเอาจริงกับอะไรบางอย่าง ลงมาเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรบางอย่าง เป็นเรื่องปกติที่เราจะเจอแรงต้าน บางครั้งอาจจะเจอแรงกดดันหรืออ่าอารมณ์จากภายในตัวเรานะคะ ให้เรารู้ว่าอ้อ อันนี้เป็นสัญญาณที่ดีนะคะ ถ้าเราไม่เจออะไรเลยนะคะ แปลว่าเราไม่ได้ลงมือทำอะไรเลย แปลว่าเรายังไม่ได้ขยับเลยนะคะ ทุกครั้งที่เราขยับนะคะ เราจะเจออ่าความท้าทายหรือให้เรานะคะ มองเพ่งเล็งไปว่าเรานะจะทำยังไงให้มันดีขึ้นนะ ทำอย่างไรนะให้เราดีขึ้นนะคะ หรือทำอย่างไรให้ อ่ามันง่ายกว่าที่มันเป็นอยู่นะคะ ตั้งคำถามแบบนี้ออกไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพบกับทางออกนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะ เป็นแบบนี้จริงๆนะ เจอมาแล้วนะคะ ไม่ใช่ครั้งแรกนะ มันเกิดขึ้นกับเราซ้ำแล้วซ้ำเล่า หากเราเข้าใจกับกฎธรรมชาตินี้นะคะ การสร้าง passive life ให้กับตัวเรา การก้าวขาเข้าสู่อ่า บันไดขั้นถัดไปนะคะ ก็เป็นเรื่องง่ายเลยนะ วันนี้นะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะ ที่เปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็ลุกขึ้นมาเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ